สวัสดีค่ะ กลับมาเจอกันอีกครั้งกับช่อง FEELFERN Channel นะคะ วันนี้เรามา Reaction เขาเรียกว่าเป็นอะไร ตัวอย่าง Pilot ของซีรีส์เรื่องใหม่ล่าสุดนะคะทุกคน ซึ่งน่าสนใจมากเรื่องนี้ เพราะเป็นซีรีส์ที่คุณเจฟเขาเป็นคน produce เป็นคนทำขึ้นมาเองนะคะ ก็ชื่อว่าเรื่อง Happy Ending นั่นเอง เดี๋ยวเราไปดูกันดีกว่านะคะว่าตัวอย่าง Sneak Peek อันแรกที่ออกมาเนี่ยจะเป็นยังไงอ๋อลืมบอกไปว่าเดี๋ยววันนี้เราดูทั้งสองตัวอย่างด้วยกันนะคะ ก็คืออันแรกเป็น Sneak Peek เนาะ แล้วก็อีกอันนึงก็คือเป็น Official Pilot อ่ะ โอเค เดี๋ยวไปดูกันเลยค่ะ
There was a boy,
ว้าว
beautiful boy, lived in the land of happiness with a joy. There was a boy,
ค่อยๆหันแบบ อย่างเงี้ย
curious boy. His mind drifted away, his heart was on the run. Then he grew up one day and he sailed away. He saw the piece of prey in the mist of day. The world that he has ever lived is not the world has ever been. And the dirty claim and not to play. A thousand shades of grey on the people's face. The world he dreamed will never be.
มี ไมค์มีโจริน
So let's enjoy reality.
เจฟ
It's so
บาร์โค้ด
beautiful.
Happy Ending อย่างแรกเลย ชื่อเรื่องดูขัดกับ mood โดยรวมอย่างสิ้นเชิง คือดูเหมือนมันจะไม่ค่อย happy ending เท่าไหร่ คืออันนี้พูดตรงๆว่าเราเราไม่รู้ว่าเรื่องนี้มันมันมีนิยายมาก่อนไหม หรือว่าแบบมี reference มาจากอะไร นึกออกใช่ไหม แต่คือแค่รู้ว่าโอเคเจฟทำเรื่องนี้แล้วก็รู้สึกว่ามันค่อนข้างน่าสนใจ เพราะว่ามันไม่ใช่ซีรีส์ทั่วๆไปที่เราจะหาดูได้นึกออกใช่ไหม คือมันมันดูแบบมันดูมีความซับซ้อน มีความแบบคิดแบบมาเยอะ หรือว่าแบบมีเรื่องราวต่างๆ อะไรอย่างเงี้ยทุกคนมันดูแปลกใหม่ดี ซึ่งถ้าเกิดว่าใครรู้แบบว่าพวกข้อมูลเพิ่มเติมอะไรเงี้ยก็มาคอมเมนต์บอกกันได้นะว่าเออมันมีแบบ reference มาจากตรงนู้นตรงนี้นะอะไรเงี้ยทุกคนมาคอมเมนต์บอกกันได้นะคะ ก็อันนี้เป็นตัวอย่างแรกที่เราได้เห็นกัน อันแรกเลยก็คือที่เห็นคือใครบ้างคือตัวละครใช่ไหมนักแสดงที่เล่นนะคะ ก็แน่นอนมีเจฟ มีไมค์นะคะ มีโจริน มีบาโค้ดนะคะ ก็หลักๆก็คือทั้งสี่คน อันนี้เหมือนเป็น feel แบบให้เห็น mood รวมๆมาของเรื่อง แล้วก็นักแสดงหลักหลักๆอะไรอย่างเงี้ยเนาะ เดี๋ยวเราไปดูกันต่อที่ตัวอย่างอันที่สองนะคะทุกคน เป็นแบบ official ละ แอบมีความดูเหมือนหลอนๆ อะไรอย่างเงี้ยนิดนึงอะ Studio on Saturn เห็นเจฟบอกว่าแบบวาง storyboard แล้วก็แบบช่วยคิดเองแบบทำเองอะไรเงี้ย แล้วเพลงทั้งหมด เจฟก็เป็นคนทำ ทำไมรู้สึกมันขนลุกแปลกๆทุกคน โอ้ อุ้ยเจ๋งว่ะ มุมภาพอ่ะ มันรู้สึกขนลุกอยู่ตลอดเวลา อุ้ย อุ้ยจะมีอะไรปะเนี่ย เจฟเหรอ ตกใจหมดเลย feel เหมือนโจ๊กเกอร์เลยอะ ให้ความหลอนๆ จิตๆนิดนึงอะ ขนลุกไม่หยุดตั้งแต่เริ่ม งงมาก
จากนั้นฟินก็ค่อยๆหลับตาลง ก่อนที่ ก่อนที่ เฮ้ย
แค่นี้ อะไรต่อ
อ้าวเฮียอะไรครับเนี่ย เฮ้ย
ฮะ
เป็นเรื่องราวที่ถูกแต่งขึ้นมาอย่างนี้หรอ หุยหุยน่าดูน่าดูจริง
โอ้
เฮ้ย
โอ้
คืออะไร
ฟินไม่ต้องเก่งกว่านี้ไม่ใช่เหรอวะ เขาไขคดีได้เป็นร้อยๆ เขาคือนักสืบที่เก่งที่สุดไอ้สัตว์เอ้ย แม่ง
<laughs>
เนี่ย มึงอ่านของเดมอนนะ
อืม
ดวงตาเขามีแต่ความว่างเปล่า ราวกับตัวประหลาดจากนอกโลกที่ไม่เคยได้รู้จักกับความรัก ทุย
อุ้ย
ทำอีกแล้วแม่งเป็นพระเอก จะอ้วก
คือมีชื่ออะไรบ้างนะ ฟินเหรอ แล้วก็เดมอนเหรอ คือคือเราอะไม่รู้จักชื่อตัวละครในนี้อะเนาะ เออ จากที่ได้ยินเมื่อกี้น่าจะประมาณนี้ ไมค์ก็คือน่าจะเป็นเป็นเป็นเหมือนตัวดีใช่ไหม ส่วนที่พูดถึงเมื่อกี้ก็น่าจะเป็นเจฟ เนาะ
เดี๋ยวใจเย็นไอ้หนุ่มโกรธอะไรเนี่ย กูรู้อ่านอ่านมันก็ต้องมีขัดใจบ้างก็เหมือนละครแหละ
เมื่อกี้คือแบบตัวละครใน นิยายเหรอ
อ่านอ่านเถอะนิยายก็นิยายฟรีมึงด่างานเขาขนาดนี้มึงเขียนได้อย่างเขาไหมเคยลองแต่งนิยายสักตอนไหม เซ็งตั้งแต่แม่งลงให้กูไม่ครบตอนนี่แหละ
ว้ายเหี้ยอะไรอ่ะ
ในบริเวณห้องนั่งเล่นทางตำรวจได้พบศพผู้เสียชีวิต
ฮะ คืออะไรหรอ คืออะไรหรอ อุ้ย คืออะไรอ่ะ
ในบริเวณห้อง
คืออะไรอ่ะ คืออะไรอ่ะทุกคน แต่เมื่อกี้อ่ะ ตอนแรกตอนแรกที่เปิดมาที่ดูร้ายๆอ่ะแต่พอดูตอนหลังที่เขาวาดรูปอยู่เมื่อกี้สายตาเขาดูไม่ใช่คนไม่ดีอ่ะ
ทางตำรวจได้พบศพผู้เสียชีวิตในท่านั่ง
จริงอ่ะ
ในลักษณะนิ้วมือติดอยู่ที่แป้นพิมพ์หน้าจอคอมพิวเตอร์เจ้าของนิยายออนไลน์ขายดีที่กำลังโด่งดังอยู่ในขณะนี้
เราไม่ดูหนังผีนะ อันนี้ไม่ไม่ใกล้เคียงหนังผีใช่ไหมกลัว
ผลสรุปเบื้องต้นจากการชันสูตรตำรวจแจ้งว่า เขาอยู่ในระหว่างการเขียนนิยาย Pink and Demon ซึ่งเป็นนิยายที่นักอ่านชาวไทยรู้จักเป็นอย่าง
อุ้ยกลัวล่ะ นี่มันซีรีส์อะไรอ่ะ กลัว <laughs> อ้าวแต่คือมาข่าวเมื่อกี้ก็คือคนที่แต่งนิยายเรื่องที่ น้องอ่านอ่ะก็คือแบบ ถูกคิวอย่างเงี้ยเหรอ อุ้ยกลัว มันไม่ได้น่ากลัวขนาดนั้นนะมันหลอนมันตกใจอ่ะ โอ้ my god แล้วคือตัวละครในนิยายออกมามีชีวิตจริงๆเหรอ อุ้ยอุ้ยกลัวกลัวกลัว ไม่มีนรกไม่มีสวรรค์ เอแบบ
ไอ้นี่มันแตกต่าง มันไม่เหมือนใครที่เราเคยเจอก่อนหน้านี้ มันใช้กริด บาดแผลแยบยลมาก จ่อลงไปตรงๆ ทะลุไปถึงกระดูก
อุ้ย
มันทำกับเหยื่อของมันทุกคน
อุ้ยเดี๋ยวเดี๋ยวเดี๋ยวนะ
เหมือนเป็นงาน
อันเนี้ย ที่ช่วงเนี้ยมือเจฟแบบเละๆอ่ะ เพราะถ่ายเรื่องนี้ปะ ใช่เรื่องนี้ไหม ทุกคนจะสังเกตเห็นมือเจฟว่าแบบจะมีผ้าพันแผลมีอะไรอย่างเงี้ยทุกคน น่าจะเป็นเรื่องนี้หรือเปล่าหรืออีกเรื่องนึงไม่แน่ใจ ว้าว อันนี้มันเหมือนท่าเต้นแบบ
ว่าแต่
เขาเรียกว่าเต้นอะไรนะ
ทำไมต้องใช้
ที่เหมือนจิมินเต้นอะ
กริดด้วย
มันฟันฉับเดียว
โอ้ยน่ากลัว
แต่รอยกรีดเนี้ยบ เหมือนตวัดพู่กัน
หรือเป็นแบบหรือเขามีสองบุคลิก แบบไม่รู้ตัวหรือมีสองคน เพลงบิวมากอ่ะ อุ๊ยมันไม่ได้มาเจอกันด้วยอ่ะ เหมือนโจรินเป็นเป็นหมอหรืออะไรสักอย่างปะ
ทุกคนก็อยากได้ตอนจบที่สวยงามเหมือนกันหมด ไม่ใช่เหรอ
อุ๊ยน่ากลัวอ่ะ เหมือนมันมีสองโลกสองคน ใช่ไหมไม่รู้แต่เหมือนแบบหลุดออกมาจากนิยายที่เขียน หรือแบบมันไปสลับกันแต่เรารู้สึกว่าบางมุมมันก็ดูไม่ได้ร้ายอ่ะเจฟอะเล่นเป็นใครนะเดมอนดีมอนอะไรสักอย่างหนึ่งอะ น่าติดตาม อ่านว่าอะไร อู้ มาเมื่อไหร่นะ ไม่รู้ไม่รู้ใช่ไหม ทุกคน มันว้าวมากแต่ว่า ฉันจะฉันจะตีความสิ่งนี้ว่าอะไร มันดูลึกลับซับซ้อนอะ แล้วก็อย่างที่บอกอะมันดูแบบแต่ละคนอะมันดูเหมือนเหมือน มีสองตัวตนอะนึกออกใช่ไหม ทั้งเจฟทั้งบาร์โค้ดเนาะเพราะว่าตอนสุดท้ายมันมีฉากที่เดินผ่านตรงกระจกใช่ปะแล้วมันก็ดูเป็นคนหนึ่งที่ดูเป็นแบบหน้าซีดโทรมส่วนอีกคนนึงก็เหมือนอยู่ในโลกปัจจุบันหรืออะไรอย่างเงี้ย เออแต่ไมค์ก็คือดูปกติดีแล้วก็โจลินก็จะดูเหมือนกับว่า เหมือนต้องไปเจอเรื่องอะไรที่มันแบบแปลกๆทำให้ ทำให้แบบดูแบบผิดปกติไปอะไรอย่างเงี้ยทุกคน เออมันอาจจะเป็น หรือไม่รู้อันนี้มั่วมันมีจะมีการแบบ ต่อสู้กับตัวเองอะไรอย่างนี้หรือเปล่าของเจฟอะไรอย่างเงี้ยไม่ไม่รู้ไม่รู้เลยทุกคนอันนี้ต้องรอติดตาม แต่ว้าวมากมันไม่เหมือนซีรีส์หรือว่าไม่เหมือนแบบเรื่องไหนที่เคยดูมาอะไรเงี้ยเพราะว่าปกติแล้วเราเองก็ไม่ได้ดูแบบ แนวนี้อยู่แล้วหรือว่าหนังสือหรือนิยายอะไรเงี้ยก็จะไม่ได้อ่านแนวนี้เนาะเพราะว่ากลัวแต่ว่าก็ถือว่าเป็นอะไรที่แบบใหม่ๆดีทุกคนแล้วก็น่าติดตามเพราะ มันเหมือน เส้นเรื่องมันมีความแบบ ลึกลับซับซ้อนให้ได้คิดตามเนาะแล้ว ในเนี้ยทั้งหมดอะกับเพลงเนาะ ที่มันแบบ สอดคล้องมาด้วยกันอะ เพลงมันค่อยๆบิวขึ้นมาเรื่อยๆเรื่อยๆเรื่อยๆอะ คือ ว้าวมากเลยอะคือรู้สึก ตั้งเนี่ยอันเนี้ยประมาณหกนาทีกว่าใช่ไหมแต่มันรู้สึกตื่นเต้นตั้งแต่ตั้งแต่เริ่ม แล้วก็ รู้สึกลุ้นตื่นเต้นหายใจไม่ทั่วท้องแล้วก็จะรู้สึกขนลุกตรงเนี้ยอยู่ตลอดเวลาเออตั้งแต่ต้นเลยความรู้สึกขนลุกมันไม่หายไปเลยแล้วมันก็ตื่นเต้นตื่นเต้นตื่นเต้น แล้วก็ว้าว จนจบนึกออกปะเลยรู้สึกว่าอันนี้เป็นเป็นการวาง storyboard หรือว่าแบบการไล่ระดับการเล่นกับความรู้สึกได้ เลิศมากเออนะคะปรบมือให้ ก็รอติดตามผลงานอยู่นะคะไม่รู้ว่าเรื่องนี้จะมาเมื่อไหร่แต่ว่าน่าจะได้ดูกัน ในไม่ช้านี้นะคะทุกคนก็ reaction นี้ใครตีความยังไงบ้างหรือว่าเอ่อรู้เรื่องราวเกี่ยวกับซีรีส์เรื่องนี้อะไรอย่างเงี้ยก็ มาคอมเมนต์มา spoil มาพูดคุยกันได้นะคะเดี๋ยวคิดว่าหลังจากจบอันนี้เราคงจะไปนั่งดูเขาเรียกว่าอะไรอะ press con แอบเห็นในช่อง YouTube ที่เปิดใหม่ของของเจฟนะคะ ที่เอ่อเป็นทำซีรีส์เรื่องนี้เนาะมีเอ่อช่วง press con ประมาณชั่วโมงกว่าเดี๋ยวอาจจะลองไปนั่งดูน่าจะได้รู้จักซีรีส์เรื่องนี้มากขึ้นเนาะว่าตัวละครแต่ละตัวเป็นอะไรกันบ้างเอ่อเรื่องราวจะเป็นประมาณไหนอะไรอย่างเงี้ยเออน่าจะได้รู้จากตรงนั้นเดี๋ยวเดี๋ยวลองไปนั่งดูแต่อาจจะไม่ได้ react อันนั้นเพราะว่ามันค่อนข้างยาวอ่ะเป็นชั่วโมงเลยถ้าเกิดใครอยากดูเดี๋ยวเฟิร์นแปะลิงก์ทั้งหมดไว้ให้ใน description แล้วกันนะคะก็อย่าลืมไป support กด subscribe นะคะหรือว่าลองไปดูตัวอย่างซีรีส์กันสำหรับ reaction นี้ถ้าใครชอบนะคะอย่าลืมกดไลค์กดแชร์กด subscribe ที่สำคัญนะคะอย่าลืมกดกระดิ่งกุ้งกิ้งกุ้งกิ้งด้วยแล้วไว้เจอกันใหม่ reaction หน้าค่ะวันนี้ไปก่อนบ๊ายบาย